คือเอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเราซื้อไอ้เจ้านี่มา ไอ้เจ้าสิ่งนี้ ทุกคนรู้ดีใช่ปะคะ ก็มันก็ไม่มีอะไรหรอก ทุกคนจำอีกอันหนึ่งได้เปล่า ที่มันเป็นรูปดาว มันเป็นแบบนี้ไปแล้วอ่ะ <laughs> ใช่ มันเป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน คือเราจะบอกว่าไอ้เจ้าเนี่ยราคาประมาณ ยี่สิบห้าสามสามสิบสามสิบกว่าบาทใช่ปะแล้วมันก็มีอีกอันหนึ่งที่เราซื้อมาอันละร้อยหนึ่งเราก็คิดว่าแบบเราคิดว่าซื้ออันร้อยหนึ่งมาแล้วมันมัน luxury มันมีกล่องแบบว่า เอออะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม แต่ว่า กล่องร้อยหนึ่งนั้นก็คือ ทุเรศ โอ้ย สรุปแล้วถ้าอยากจะซื้อดัลโกน่านะคะ <laughs> ซื้อของร้านนี้ค่ะงำงำก็ซื้อของงำงำนะคะ งำงำโอเคกว่า <laughs> ร้อยหนึ่ง แล้วคือเรากำลังช็อกกับอีนี่อยู่แล้วเราก็เออเอาไปวางอีกที่หนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็เออเอาจัดเอาน้องน้องดาวอ่ะจัดมาวางตรงนี้เออแล้วทีเนี้ยกล้องมันอ่ะกล้องมันก็ตกใส่ปุ๊ชแล้วก็ โว้ยโคตรสุดยอดเลย เออแพงค่าแพ็กเกจจิ้งเอาว่าทุกคนซื้อร้านนี้ดีกว่าซื้อร้านเจ้านี่คือร้านนี้เขาทำสวยแล้วก็มัน มันสุดยอดมันสวยมากเราอยากลองแกะแล้วอุ้ยเฮ้ยเขาแถมไม้จิ้มฟันมาให้ด้วยนะแต่ว่าร้านร้อยหนึ่งเขาแถมอันนี้ให้แถมเข็ม แต่เข็มน่ะ แอนเล็กกว่าไม้จิ้มฟัน <laughs> โอ้ยเครียดมากแล้วนี่แพ็กเกจจิ้งเขามีไอ้นี่ด้วยเฮ้ยขอต้อนรับสู่เกมต่อไปนะคะ หากท่านตัดรูปร่างได้เรียบร้อยภายในสิบนาทีถือว่าผ่านเริ่มเกมได้ค่ะมา ไม่รู้ทุกคนช่วยจำนะคะคิดว่าไม่ถึงสิบนาทีหรอกอีอีอันเนี้ย จิ้ม แล้วมันจะจิ้มยังไงวะเนี่ยโอ้โหมันมันเหนียวมาก <laughs> โอ้ยเครียดเออเอาออกมาแม่งเลยเนี่ยโอ้โหอย่างกับไปจับเวลาจับเวลาอะไรแล้วเนี่ยแค่แกะ แค่แกะแค่นี้ก็ออกแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหอีนี่มันเหนียวมากมันจะแกะยังไงก็ไม่ไหวแล้วมันน่าจะปาหัวหมาแตกด้วยค่ะอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> แกะแบบ ชาวร็อก แผลบๆเลยค่ะอุ้ย โอ้โหไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยเนี่ยเอามือแกะเนี่ยเสร็จละจริงๆ แตกเฉย <laughs> เฮ้ยมันเป็นไปได้ทุกคน โอ้ my god โอ้โอ้เสร็จแล้ว ค่ะ ไม่ถึงสิบนาที <laughs> แล้วหนมไม่จับโอเคเออเอออ่ะเออ เฟลชิบหาย <laughs> เลียค่ะ ฉันไม่กล้าไม่ได้จะกินมันเดี๋ยวฉัน อืมกลิ่นมัน มันกินได้ปะเนี่ย เดี๋ยวลองกินอ่ะ เดะหวานมากเลย ไปว่า หวานครับ หวานเนี่ย